สินเชื่อในชั่วโมงนี้นะครับคงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าตัวนี้แล้วครับผมเห็นพูดกันถึงเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปเล่นแพลตฟอร์มไหนก็ตามสินเชื่อของ TikTok นี่เองนะครับ พราะว่าจ yeah, use ุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เอกสารรายได้ในการสมัครนะครับแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็บัตรประชาชนคุณก็สามารถสมัครสินเชื่อเขาได้ครับและหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยสินเชื่อใน Tik t o อกเนี่ยมันมี2วงเงินนะครับวงเงินของเขาครับไม่ได้เอาไว้ซื้อของใน Tik t o อกแบบใช้ก่อนผ่อนทีหลังอย่างเดียวนะครับเขายังมีวงเงินที่ให้เบิกเงินสดก็ได้และในอนาคตนะครับวุเยินสามารถสแกนจ่ายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเมนูกันเลยนะครับว่ามันสมัครตรงไหนแล้วมันเป็นสินเชื่อของผู้ให้บริการอะไรกันแน่แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรนะครับ เข้าแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็นี่เลยครับนี่ครับเินเช่อในทิกตอกที่เขาอนุมัติมาให้นะครับในนี้เขาจะเขียนไว้ว่ามี2แพลตฟอร์มตรงลูกศรนี้เลยครับถ้าเราคลิกดูวงเงินทั้งหมดนะครับผมนี่ดานลามันจะขึ้นมานะครับว่ามี2วงเงินนะครับในนี้ก็จะเป็นวงเงินของเครดิโวนะหกพันสี่ร้อยบาทแล้วก็เป็นวงเงินเพลเทอร์นะครับสี่พันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งตัวบนนะครับวงเงินเครดิโวเนี่ยคุณสามารถเอาไว้เบิกเงินสดก็ได้นะครับ หรือว่านาคตน,นะครับถ้าเขาเปิดระบบสามารถสแกนจ่ายร้านค้าต่างๆก็ได้นะครับส่วนตัวด้านล่างนะครับ TikTok Pay Later <S <S แน่นอนก็เป็นบุงเงินที่สำหรับให้คุณเนี่ยซื้อก่อนผ่อนทีหลังสินค้าใน TikTok นี่เองครับ หลายคนที่มีแล้วได้รับการอนุมัติแล้วนะครับเราอยากให้คิดก่อนใช้นะครับใช้จ่ายเท่าที่จําเป็นและชําระคืนไหวนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีหรือว่ายังไม่ได้กดไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะผมเข้าที่ติ๊กต็อกผมก่อนเลยนะผมเข้าที่ติ๊กต็อกผมนะครับกดมาที่ร้านค้านะครับทุกคนพอกดมาที่ร้านค้าจะมีเมนูด้านบนใช่ไหมครับอย่างนี้เลยก็จะมีเนี่ยเห็นมีคูปองมีข้อความแล้วก็นี่เลย Pay l เ t e r เขาว่า p a y Later ครับลองกดเข้าไปที่คำว่า p a y Later นะครับผมอ่าพอจิ้มเข้าไปแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้เขาจะอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่า Tik t o k Pay พ a t e r นะครับวงเงินเครดิตของเขาจะสูงสุดที่20,000บาทอันที่20,000บาทนี่เองนะครับแล้วก็เป็นวงเงินแบบหมุนเวียนนะครับผมและจุดเด่นทันมากของเขานะครับเขาบอกว่าอนุมัติอย่างรวดเร็วใช้เวลาสมัครเพียง5นาทีอันนี้จริงนะครับซึ่งจะได้หรือไม่ได้ ก็รู้ผลเร็วนี่เองนะครับหลายคนบอกไม่ถึง1นาทีก็มีนะอ่านคอมเมนต์ของท่านอื่นมานะครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับเขาบอกไม่ต้องวางเงินดาวไม่เหมือนแอปอีคอมเมิร์ซอื่นๆนะครับที่อาจจะต้องวางเงินดาวนะครับสำหรับบางแอปนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกแผนผ่อนชําระด้วยตัวเราเองได้เลยและเรื่องใหม่นิดนึงนะครับคุณสามารถเปิดใช้งานง่ายๆนะครับเพียง2ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับเพียงคุณยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับแล้วก็2นะครับเพิ่มข้อมูลของคุณเข้าไปให้ครบถ้วนค คุณต้องระบุข,ข้อมูลของคุณเพื่อกำหนดเครดิตของคุณครับโดยที่มาดูสาระข้างล่างกันนิดนึงนะครับเขาบอกว่า TikTok Paylater อาจดําเนินการโดยบริษัทหนึ่งนะครับ เครดิวโอไทยแลนด์นะครับผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลที่ได้รับอนุญาตภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือ2นะครับบริษัทผมอ่านว่า People Fintech และกันนะครับผมอันนี้จะได้วงเงินไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของลูกค้าและเกณฑ์คุณสมบัตินะครับผมแล้วถ้าใครต้องการสมัครนะครับก็ปุ่มสีแดงนี่เลยครับผมก็ตรวจสอบวงเงินเครดิตของฉันอ่ะสมมุิกดเข้าไปแล้วนะหน้าต่อไปมันจะถามครับตามขั้นตอนที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือขอหมายเลขโทรศัพท์ของคุณครับผมเนี่ย แล้วมันจะส่งรหัสยืนยันมาที่ SMS ของเรานะครับอพอได้แล้วก็กรอกรหัส เสร็จแล้วนะครับมันก็จะถามนะครับขอความยินยอมจากเราฮ้ตติกครบก็สามารถกดดําเนินการต่อได้ครับพอเราทําตามขั้นตอนไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนแจ้งผลพิจารณาครับก็จะมีวงเงินขึ้นนะครับได้ไม่ได้ก็จะรู้ผลนะครับและนี่ครับก็เป็นสินเชื่อจากทิกตอกซึ่งหลายๆคนสามารถจะได้รับทั้ง2วงเงินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงเงินเครดิโอหรือวงเงิน t ิกตอกเพลเ a เตอร์ครับจากที่ดูแล้วสินเชื่อตัวนี้เป็นที่นิยมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตัวแอป t ิกตอกนะครับหลายๆคนก็เล่นอยู่แล้วก็เป็นที่ นิยมใช่ไหมแล้วก็มีติดเครื่องกันเกือบทุกคนน่ยผมว่านะครับสินเชื่อตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์ทั้งเบิกเง,งินสดได้หรือว่าจะซื้อของในแอป,ปเขานะครับซื้อก่อนผ่อนทีหลังก็ได้นะครับท<ส>ิกตอกเขาก็ร่วมมือกับเครดิ v o แล้วก็ปีโปนะครับผมนี่มาให้บริการกับ2ส,สินเชื่อนี้นะครับเพื่อให้มันทัดเทียมกับน่ย แอป Shopee กับแอป Lazada ซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะแอป e s h o ป e e ก็มี2วง,งเงินแล้วใช่ไหมที่ทั้งเป็นเบิกเงินสดแล้วก็เป็น Paylater ด้วยแน่นอนเดี๋ยวนี้ Lazada ก็มีครบ2วง,งเงินแล้วเช่นกัน <Yeah. S 1> Lazada Paylater <Yeah. S 1> กับ Lazada ที่เป็น Fast Cash นะครับแต่ Fast Cash เนี่ยรู้สึกจะทยอยกันอยู่นะอาจจะยังไม่ได้ทุกคนนะครับวนกลับมาทำความรู้จักกับวงเงินเบิกเงินสดของ t i k t o k กันนิดนึงนะครับที่บอกว่าร่วมกับผู้ให้บริการ Credivo นะครับแล้ว Credivo คือใครนะครับก็ Credivo ก็เป็นนอนแบงก์เจ้าหนึ่งนี่แหละครับที่ได้รับการกำกับดูแลจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับถูกกฎหมายแน่นอนนะครับตัวนี้นะ Credivo เนี่ยถ้าไม่สมัครในแอปติ k t o อกใช่ไหมครับมาสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแยกออกไปได้อีกแต่หน้าวันนี้ปลายปี2568นะคนที่จะดาวน์โหลดแอปเครดิ v โแยกออกไปได้นะ จะเฉพาะคนที่ใช้ iPhone นะครับ a n d r o อยยังไม่ได้นะครับ Android ต้องรอปีหน้านะครับซึ่งเครดิ v โคุณสมบัติก็เหมือนที่ TikTok เขาบอกเลยนะครับสมัครง่ายใช้เวลาไม่กี่นาทีใช้บัตรประชาชนกับภาพถ่ายใบหน้าของเรานะครับโดยที่วงเงินของเครดิ v โเขาจะอนุมัติสูงสุดอยู่ที่20,000บาทเช่นกันแล้วก็เลือกผ่อนชำระได้ใน 1, 2, 3แล้วก็5เดือน ดอกเบีย้ยก็จะสูงสุดอยู่ที่25%ต่อปีตามเกณฑ์ของสินเชื่อส่วนบุคคลนี่เองถ้าคุณโหลดแอปเครดิโมาสมัครนะครับวงเงินเครดิโเขาใช้ประโยชน์ได้3แบบ1คือเป็นสินเชื่อเงินสดนะครับคุณสามารถเบิกเงินสดได้นะสนะครับคุณสามารถจ่ายบินก็ได้นะครับเอาไว้จ่ายบินหรือ3นะครับสามารถสแกนจ่าย qr พร้อมเพย์ได้นะก็คือเอาไว้สแกนจ่ายร้านค้าที่มี qr พร้อมเพย์นั่นเองนะแต่ตรงนี้กำลังพัฒนาอยู่ตรงนี้ถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งให้กับผู้ชมได้ทราบครับ คลิปนี้ก็หวังว่าผู้ชมจะรู้จักกับสินเชื่อในแอปติ๊กตอ,อกกันมากขึ้นแล้วนะครับยังไงก็คิดก่อนกู้นะครับกู้เท่าที่จําเป็นและชําระคืนไหวใช้ใจ่ายเท่าที่จําเป็นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการขาดสภาพคล่องในอนาคตนะครับผมยังไงก็อย่าลืมแบ่งเก็บไว้ออมนะครับเก็บไว้ลงทุนบ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะครับเพื่อฝึกวินัยของเราเองช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ